ที่จริงๆเริ่มต้นเลยจะบวชคือตอนหนูไปปฏิบัติธรรมที่ยุวพุทธครั้งแรกประมาณ7 คืนแล้วเสร็จมันเหมือนมันก็ค่อนข้าง ซึ้งในรสพระธรรมอยู่แล้วก็แบบ
แล้วทำไมนุ่งขาวห่มขาวใช่ไหม
ใช่ค่ะปฏิบัติธรรมเฉยๆ
อืม
เป็นโยคีไม่ได้โกนค่ะ
ไม่ได้โกนหัว
เหมือนชีพราหมณ์
แล้วความรู้สึกคือแบบเฮ้ยถ้ามีโอกาสอะเรา ไม่ใช่ผู้ชายแต่เราก็อยากจะบวชชีให้พ่อแม่ที่แบบบวชแบบปลงผมเลยคิดไว้ตั้งแต่ตอนนั้นค่ะแล้วพอแบบคิดแค่ว่าสักวันหนึ่งจะทำแล้วก็มันก็มาเรื่อยๆก็คิดมาเรื่อยๆนะคะก็ยังพูดกับเพื่อนถ้าคนที่แบบได้คุยบ่อยๆจะรู้ว่า หนูมีคิดจิตมีคิดแบบนี้มานานแล้ว
อืม
แล้วเสร็จอ่ะพอรอบเนี้ย ก็แค่แบบเอ้ยพ่อไม่สบายก่อนแล้วพ่อไม่สบายพอสบายปุ๊บเราก็ทุ่มเต็มที่ดูแลพ่อกับแม่เต็มที่มากแล้วเสร็จเราก็รู้สึกว่าไม่อะไรแล้วมีแฟนอยู่แล้วอยู่ดีๆก็มีปัญหาโดยที่เขาจะ มีประเด็นปุ๊บ ด้วยใจเราเหมือนอยากไอ้นี่กับแฟนพอเขาเหมือนมีปัญหาบอกไม่ต้องมาด่ากันให้เป็นเวรเป็นกรรมหนูตัดสายแล้วหนูก็บอกว่านี่แล้วเขาบอกงั้นก็ไม่ต้องคุยหนูก็โอเค ก็ขอโทษสำหรับทุกอย่างแล้วกันนะหนูก็โอเครู้สึกแบบรอบนี้แบบโล่งอ่ะแบบรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ตั้งแต่เริ่มมันรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึก อยากจะเสียน้ำตาหรืออะไรรู้สึกโล่งอ่ะพี่จิวแล้วรู้สึกว่าพอเสร็จพ่อมาอยู่กับหนูใช่ไหมคะกับแม่แล้วเสร็จแกกลับบ้านแล้วมีวันหนึ่งขับรถมาร้านนี่แหละ แล้วโทรไปแม่บอกว่าพ่อลุกไม่ไหวอย่างเงี้ย กินข้าวต้องพยุงหนูแบบ
อืม ผมรู้สึก
ไม่ได้ละ ความคิดนี้ก็มาอีกว่าหนูไม่อยากทำตอนที่
อืม
คือพ่อหรือแม่ไม่อยู่แล้วสิ่งที่เราเหมือนคิดอยากทำแล้วมันเป็นโอกาสที่เหมาะว่าเหมือนเราไม่มีนานแล้วไงหนูก็ไม่อยากจะมีความผูกมัดอะไรกับใครแล้วรู้สึกว่ามันเรื่องแฟนเรื่องมันรู้สึกแบบ
อืม
ไม่ได้มีอะไรกับเรากับใจเราอ่ะหนูไม่ได้รู้สึกว่า
ไม่มีพันธะ
อยากจะด่าอยากจะอะไรเขาเลยรอบนี้ไม่มีเลยพี่แก้วหนูรู้สึกว่า
อร่อย
ขอบคุณที่เขาเหมือนเปิดโอกาสให้เราได้ทำสิ่งนี้ด้วยซ้ำจริงๆแล้วหนูแค่ว่าอ่ะรักก็ส่วนรักระลึกถึงก็ส่วนระลึกถึงแต่มีแบบโอ๊ยความผูกไม่มีเลยค่ะรู้สึกว่าแบบ แบบเหมือนใจเราแบบพร้อมที่จะทำ
ลงแล้ว
พร้อมที่จะทำแล้วเหมือนโอกาสอะไรแล้วพอเสร็จรู้ไหมว่าพอหนูคิดเรื่องนี้ขึ้นมาปึ้งขับรถมาแล้วถึงร้านหนูเปิด Facebook คอร์สนี้เด้งขึ้นมา
อืม
คอร์สนี้เด้งขึ้นมาแบบคิดเฉยๆนะไม่ได้พูดเลยนะคะก็เด้งขึ้นมาปุ๊บหนูก็เลยเอ้า หนูก็ส่งหาคนที่แบบไอ้เคยแบบคุยที่บอกสรุป บอกว่าไม่แน่หนูอาจไปด้วยใช้คำว่าไม่แน่ อาจไปด้วยเขาบอกว่า ได้ค่ะ แล้วเสร็จอีกวันก็แบบว่าเออแล้วอันเนี้ยปลงผมใช่ไหมก็บอกใช่ค่ะลงชื่อไว้ให้แล้วนะถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะค่อยๆคือค่อยๆยังไม่บอกใครทีแรกคืออยากบอกพ่อกับแม่ต่อหน้า อยากแบบอยากบอกพ่อกับแม่เหมือนท่านกลับมาใช่แต่พอเอิญน่ะพ่อกับแม่
เป็นคนแรก
คือยังไม่กลับมาง่ายพ่อแกแบบเหมือนร่างกายยังไม่ค่อยไหวแกก็เลยเหมือนอยากอยู่นู่นก็เลยอ่ะยังไม่บอกจนถามหลายรอบก็ยังไม่มายังไม่มาหนูก็เลยแบบ ก็บอกทางโทรศัพท์แม่ก็ถามแค่ว่า กล้าโกนผมเหรอคือบอกว่าแม่หนูจะนี่นะบอกพ่อกับแม่เขาอยู่ในรถบอกเหรอเออดีดีอนุโมทนาบุญก็บอกแม่หนูโกนผมเลยนะ แม่ก็พูดแค่ว่า โกนผมจะกล้าโกนเหรอบอกกล้าสิแม่อะไรเงี้ยอยากทำให้พ่อกับแม่ นั่นก็
ก็เลยตัดสินใจว่า
ก็เลยพอบอกพ่อกับแม่เสร็จก็เลยก็ยังแบบเราเคลียร์เหลือเคลียร์งานว่าเฮ้ยแผนแบบงานเราก็จะห่วงก็ไม่มีตอนนี้ก็เลยแต่พอเอิญก่อนนั้นก็เริ่มสอนหลานสาวมาเรื่อยๆตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่า ก็ไม่ต้องห่วงอย่างอื่นที่โปรดที่ต้องห่วงก็ช่างมันเหมือนแมวหมาก็ไม่เป็นไรพ่อแม่มาเอาที่แล้วแต่กรรมแล้วแต่อะไรของเขาคือเราก็วางใจว่าเราจะไม่ห่วงเคลียร์ทุกอย่าง เหมือนมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า ก็ค่อนข้างลงตัวที่แบบเนี้ยแล้วหนูก็เลยค่อยๆไล่บอก คนแรกที่น่าจะรู้พี่ลีมั้ง ส่งให้พี่ลีพี่ลีเพราะเคยคุยกันเรื่องบทชีพี่ลีอยากบวชพี่ลีก็แบบว่าจะไปเหรออุ้ยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้บอกเป็นทางการคนที่รู้คนแรกคือพี่เก๋นั่งไปด้วยกันก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆก็เลยบอกพี่เก๋หนูคิดว่าหนูจะอย่างนี้อย่างนี้ เนื่องจากพี่เก๋ก็พี่ชายบอกแต่ไม่ได้บอกว่าจะโกนหัว แล้วก็มาหลวงพี่ ก็ไล่บอกมาเรื่อยๆค่ะเรื่องมีแค่นี้ไม่ได้มีอะไรบางคนคิดว่าบางคนก็ถามไปบนมาหรือเปล่าถูกรางวัลใหญ่หรือเปล่า
เออ อกหักหรือเปล่าเออ
ค่ะ แต่ประเด็นอกหักคือหนูว่าหนูตัดไปเลยเพราะว่า
วัยนี้แล้ว
มัน
มัน
ไม่ได้มีอารมณ์แบบอุ้ย
เออ
ไม่มันไม่ใช่ถึงอกหักหนูก็คิดว่าหนูก็คิดจะบวชครั้งหนึ่งก็แต่ที่สำคัญคือพ่อแม่แหละแต่เคยนานมาแล้วหนูรู้สึกว่าหนูมีกรรมแบบก็อยากตัดแบบถ้าบวชตัดได้ก็อยากบวชตัดนะบวชตัด คนที่แบบไอ้นี่ในชีวิตเรารู้สึกเราก็ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยแต่นั้นมันเป็นความคิดชั่ววูบหนึ่งแต่ที่สำคัญคือตอนนี้เหมือนหนูเลิกหนูปลดแต่ไม่ได้รู้สึกว่าโกรธเกลียดอะไรเขาเข้าใจมากกว่าว่าเออเพราะเราเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้ก็ไม่แปลกก็เขาก็มีสิทธิ์คิดแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ขอบคุณนะที่แบบเข้ามาขอบคุณทุกคนนะคะเพราะทุกคนทำให้หนูเป็นคนของวันนี้ แล้วหนูก็คิดว่าเออเราก็จะพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ชวนมโนอีกคนนะ
อะไร
ก็ตอนที่บอกมโนอาจจะมีรอบสองนี่
อ๋อไม่พอดีคือจริงๆผมบวชที่วัดโคกพุทราปลายปี61นะนี่67ออกมา
อ่า
6 ปีแล้วนะ
อืมอืม
มันก็เร็วนะแต่ว่าคือ ผมว่าทางโลกแม่งทุกข์จริงๆทุกวันเนี้ย คือผมมีความรู้สึกว่า99วันที่ผมบวชเป็นพระผมรู้สึกว่า ผมไม่ต้องคิดเรื่องงาน คือไม่ต้องเครียดว่าตื่นมาแม่งกูจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ก็ ทำกิจของสงฆ์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์อะไรเงี้ยบิณฑบาตทำวัดอะไรเงี้ยก็คือ ผมว่ามันโล่งกว่ามันหัวมันไม่ได้หัวมันไม่ ทุกวันนี้ตื่นมาก็เครียดงานก็ไม่ค่อยมีเป็นฟรีแลนซ์แค่เงินก็ไม่ค่อยมีเอาไงมาแม่งนู่นนี่ทุกอย่างเลยอ่ะผมว่า โลกของทางโลกอ่ะ แม่งโคตรทุกข์เลย คือเมื่อวานยังคุยกับหลวงพี่ว่าเดี๋ยวรอให้ผมรู้สึกแม่งกูครั้งนี้แล้วกูทนกับไอ้ทางโลกไม่ไหวกูอาจจะไปทางธรรมแต่ถ้าเกิด เราไม่ใช่บอกว่า พอเครียดพอไม่มีเงินแล้วก็หนีไปบวช
อ่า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 
พอบวชเสร็จ 3-4 เดือนแล้วก็สึกออกมาคือครั้งนี้ถ้าจะไปก็ควรจะต้องตัดสินใจให้ดีๆว่า
อือฮึ
มึงไปแล้วมึงอย่ากลับมาทางโลกอีกนะ
ก็รอเวลานี้มานานด้วยแล้ววันนั้นขอ อโหสิกรรมทางข้อความ หลวงพี่บอกรอเวลานี้มานานแล้วรอให้กล่าวไอ้นี่ด้วยกล่าวอโหสิกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถามคนรู้เนี่ยเมื่อไหร่บวช
เมื่อไหร่วันนี้เมื่อไหร่
ไม่บวชค่ะ
ไม่เป็นไร
<laughs> ยังไม่บวชค่ะ
ไม่เป็นไรก็จริงๆนางโลกก็ไอ้นี่
ยัง
ยัง
ได้
อยู่ทางโลกอยู่
แค่ถือศีลห้าได้ก็โอเคแล้ว
ยัง ไม่ได้ติดทางโลกเลยก็ยังใช่ใช่ยังอยู่แบบว่า
มันยังไม่มีความคิดแบบนี้แวบเข้ามาไงบางทีมันต้อง
ยังไม่คิดอะ
ไม่แน่หรอกอาจจะเดี๋ยววันหนึ่งอาจจะปุ๊บมีความรู้สึก
อนาคตใช่
อ่า
ว่าเอ้ย
ใช่
เออว่ะแม่ง
ใช่ใช่
บวชดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันยังไม่มีความคิดนี้ผุดขึ้นมา
สาธุกับติ๊กนะครับขอให้อยู่ในพระขาวนานๆสาธุ
เขาจะ